สวัสดีเพื่อนนะคะ กลับมาอยู่กับพี่นันช่องชีวิตติดเทรดช่องที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับการเทรด Binary Option หรือว่าการเทรดท่องแท่งเทียน การเทรดแท่งเทียนนะคะ คลิปนี้พี่นันมีความตั้งใจอยากจะ เล่ามากๆ ก็คือ อพี่นันบังเอิญไปเจอคลิป ของเด็กคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเป็นนักเทรดที่ถือว่าพี่นันเป็นเป็นไอดอลของพี่นันละกันนะอีกท่านหนึ่ง คือน้องเขาเทรดวันละหนึ่งเหรียญ จนตอนนี้ยอด ยอดในกระเป๋าในบัญชีเขามีอยู่ที่สามร้อยกว่าเหรียญ เขาปั้นจากสิบเหรียญเอง สิบเหรียญเองนะ ไปตอนนี้อยู่ที่สามร้อยเหรียญ นั่นหมายความว่าน้องเขามีเงินสามร้อยบาท แล้วตอนนี้เขาสามารถสร้างจากสามร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทได้ เก่งไหม โดย โดยเทรดวันละแค่หนึ่งเหรียญอะหนึ่งเหรียญเทรดสองไม้ ก็หมายความว่าเทรดวันละแค่สองเหรียญ สองเหรียญใช้เวลานานมากนะ ที่กว่าจะไปถึงสามร้อยอะ มีความอดทนมากๆ ถือว่าน้องเขาเป็นคนที่มีวินัยในการเทรดค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ นักเทรดส่วนใหญ่ก็จะ ขาดวินัยนะคะ มีความโลภเข้ามา แล้วก็ อารมณ์ อารมณ์ค่อนข้างที่จะ อยากได้ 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 อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรา เออ เกิดแรงบันดาลใจว่า เอ้ย ทำไมน้องเขาทำได้ ปกติเราก็ไม่สามารถจะสามารถทำหนึ่ง หนึ่งถึงแปดสิบแปดอะ อี พี ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี ที่แปดสิบแปดอะ แล้วใช้เงินสิบเหรียญ เทรดไปจนถึงสามร้อยเหรียญอะ มัน มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะคะ คลิปนี้พี่นันก็เลยจะพาเพื่อนๆมา อ่า ทำเป็นซีรีส์นะคะ เป็นซีรีส์ในการเทรดว่า สิบเหรียญไปหา สามร้อย สามร้อยเหรียญอะ เหมือนน้องเขาเนี่ยเราจะทำได้ไหม แล้วก็มีวินัย ได้มากแค่ไหน มีความอดทนในการที่จะไม่ถอน ไม่หลุดวินัย หรือว่าไม่มีความโลภเข้ามา เราจะทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้พี่นันจะพาไปฝากใน Skrill ด้วย แล้วก็ อ่า ไปฝากตังเข้า Skrill ก่อนที่จะเข้า iqoption เนาะ แล้วก็ ไปเริ่มต้นเทรดเข้าออเดอร์กัน วันละสองไม้ สามไม้ ไม่ไม่จริงๆพี่นันจะเทรดอย่างนี้ ความโลภเข้ามาละ เป้าหมายของพี่นันคือจะเทรดวันละห้า ห้าไม้ ถ้าชนะสามไม้พี่นันจะหยุดนะคะ โอเค ตกลงกันไว้ก่อนตามนี้นะคะ โอเค นั้นไปเจอกันใน iqoption ไปเลย ก่อนอื่นนะ เราจะไปฝากตังกันก่อนเนาะ ให้เพื่อนๆมาเลือกที่ Skrill นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ Skrill นี้เขาจะให้ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ เหรียญเนาะ เพื่อนก็ใส่อยู่ที่ สิบ เหรียญ กด สิบ เหรียญเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดเป็น บัญชีไทยก็จะขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ เหรียญเนาะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนรอระบบไปนะคะ ตรงนี้เขาให้ใส่ Gmail นะคะ เพื่อนๆก็ใส่ Gmail ที่เพื่อนๆสมัคร Skrill เอาไว้นะคะ แล้วก็ Password ใส่ Gmail แล้วก็ Password เรียบร้อย แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็ไปพิมพ์ Gmail ของเพื่อนๆก่อนเนาะ แล้วก็ Password ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยเนาะ พอล็อกอินเสร็จนะคะ ระบบเขาก็จะให้รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง เขาก็จะพาเพื่อนๆมาที่หน้านี้ เดี๋ยวรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค พอเข้ามาเสร็จแล้วให้เพื่อนกด Pay Now ได้เลยนะคะ ก็ยืนยันการจ่ายเงิน สิบ ดอลลาร์นะคะ เรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้เงินเข้ามาแล้วนะ เพื่อนๆก็ปิดหน้าต่างนี้เข้าไปได้เลย ออกจากหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะคะ ปิดเข้าไปได้เลย แล้วก็ไปเช็คเงินดูซิว่ามันเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ สิบ เหรียญของเราก็ได้เข้าสู่บัญชี iqoption เป็นที่เรียบร้อย อ่ะ เรามาดูคู่นี้กันเลย อันนี้พี่นันตีไว้ก่อนหน้าเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ อันนี้เป็นแนวรับแล้วก็อันนี้เป็นแนวต้านนะคะ มองว่ามีสัญญาณการกลับตัวเข้ามาในตำแหน่งที่มันเป็นแนวต้านนะทุกคน มีสัญญาณการกลับตัวเข้ามาแล้ว จริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนโดจิอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นสัญญาณการกลับตัวจริงๆนะคะ แต่ดูซิว่ามันจะกลับจริงหรือเปล่า ในจังหวะแนวต้านด้วย อ๋อ แรงซื้อเข้าตบเข้าอย่างแรง อ่า ยกขึ้นไปแบบนี้ ยังไง อ่า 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 เข้าออเดอร์นะครับ ชนแนวต้านกด มองว่าเขาน่าจะลงได้นะ มีสัญญาณการกลับตัวเข้ามา แต่ว่าเรา กดเร็วไปหน่อยนะคะ ยกขึ้นไปอีกก็จะซ้ำเข้าไปอีก จริงๆอะนะคะเพื่อนๆจะต้องรอ เพราะมันมีแนวต้านอยู่ข้างบนอีกแนวหนึ่งนะคะ เราเก็บเก็บแนวไม่หมดนะ เก็บไส้ไม่หมด ดังนั้น ไม้นี้ยังไงก็ ก็แพ้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรเพื่อนรู้ไหม เขาขึ้นไปเล่นกับแนวต้านด้วยเนาะ ยังขึ้นไปไม่ถึงแนวต้านเลย แล้วก็สัญญาณเนี่ย มันเข้ามาไม่ครบเงื่อนไขเลยด้วยซ้ำ คือพี่นันเห็นว่ามันมีสัญญาณเข้ามา พี่นันก็เข้าออเดอร์เนาะ จริงๆเราต้องรอแท่งที่สาม confirm confirm นะคะ อ่ะ ดูคู่ใหม่ไปก่อนเนาะ ยังไม่มีคู่ไหนให้เล่น จริงๆมันก็มีเยอะแหละ แต่ว่า พี่นันไม่ได้เปิดขึ้นมานะ เพราะพี่นันขี้เกียจ ดูหลายคู่ก็จะสับสน อ่ะ มาดูตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้เป็นแนว เทรนเขาบอกว่าเป็นเทรนขาลงนะคะ แต่ทีนี้เราจะมาตีแนวให้เขาก่อนว่า เส้น trend line เนี่ย มันทะลุเส้น trend line ขึ้นไปหรือยัง อ้าว ตรงนี้เขาบอกว่ามันทะลุเส้นใน เส้น trend line ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลุด breakout ของ trend line ไปเรียบร้อยละ หลุดไปเยอะเลย แต่ทีนี้พี่นันต้องการแนวต้านให้เขาด้วยนะ เส้น trend line เราจะตีเป็นแนวรับให้เขาเนาะ แล้วนี่เขาหลุดแล้ว หลุดตรงเส้น trend line ไปเรียบร้อยแล้ว หาแนวต้านให้เขาก่อน ว่าเขาสามารถขึ้นไปเล่นได้ไหม ถ้ามันอยู่ไกลนะ ก็จะ ถ้ามันอยู่ไกลก็จะเข้าไปเล่นนะ อ่า อยู่ไกลพอสมควรนะทุกคน ดังนั้นแรงซื้อมาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวไม้ต่อไปแท่งต่อไปเราซื้อขึ้นนะคะ แท่งเปิดแท่งใหม่ก็ซื้อขึ้นทันทีนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามัน มีแรงซื้อเข้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว จะสังเกตเห็นจากแท่งก่อนหน้ามันเป็นแท่งสีเขียวใช่ไหม แล้วก็มาเต็มรูปแบบเลยทีเดียวมาเยอะนะ เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 ทำไมตบลงมาเยอะขนาดนั้น ขึ้นสิ ขึ้น เออ ขึ้นไปก่อนนะ เสียหน้าหมด โอเค ไม้นี้ก็ชนะตามที่เราคาดการเอาไว้นะคะ ซึ่ง เขาหลุด แนวไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หลุดแนว trend line นั่นแหละ ตรงนี้นะ หลุด trend line ไปเรียบร้อยแล้วก็ แท่งก่อนหน้าก็มีแรงซื้อเข้าค่อนข้างเยอะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะรอก่อนนะทุกคน รอ ไม่ได้นะคู่เมื่อกี้มัน ใกล้เส้น trend line เกินไปเนาะแล้วก็ไม่มีสัญญาณอะไรให้เราไม่มั่นใจด้วย มาดูคู่ที่เรา เสียเมื่อก่อนหน้าไม้แรกของเราหน่อย <laughs> จังหวะนี้มีแรงซื้อนะคะมีแรงซื้อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าเกิดหลุด แนวต้านนี้ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะ พี่นันก็จะซื้อขึ้นอีกนั่นแหละ เพราะว่ามันหลุดแนวต้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมันก็มีแรงซื้อเข้ามา กด อ่าเหตุผลที่พี่นันเข้าซื้อขึ้นก็เพราะว่ามันมี แรงซื้อเข้ามานะคะมีอ่าไม่มีสัญญาณของแรงขายเลยไม่มี rejection ใดๆให้เราเห็นเลยว่ามีแรงขายเข้ามานะคะปิด เป็นแรงซื้อดื้อๆเลยถึงแม้มันจะมีแรงซื้อที่ไม่มากนะคะแต่ว่ามันก็หลุดแนวต้านขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ดังนั้นไม้นี้ก็น่าจะ ขึ้น ไปหน่อยสิขึ้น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 อ่ะ คิดว่าน่าจะทำ ขึ้นไปได้อีกนิดนึงนะคะทุกคน อย่าทำให้พี่นันขายขี้หน้าเลย โอเค ไม้นี้เราก็น่าจะชนะไปนะคะ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะทุกคน โอเคตอนนี้เรายังขาดทุนไปอีกเล็กน้อยนะคะตรงนี้เป็นแนวต้านนะจ๊ะเห็นไหม ถ้าเรารออีกนิดนึงก็คงจะได้เนาะ อ่ะ ทุนสิบเหรียญของเราตอนนี้ก็ ขาดทุนไปเล็กน้อยนะทุกคน วันนี้เราต้องการกำไรสัก นิดนึงก็ยังดีนะ นิดนึงก็ยังดี จังหวะนี้มีแรงขายเข้า อ่ะยังไง จะทดสอบหรือยังไงหรือจะกลับลงมา ต้องรอนะคะมีสัญญาณ มีสัญญาณของแรง แรงขายเข้ามานะคะดูซิว่าจะมี rejection ให้เราได้เล่นหรือเปล่า โว้ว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 สวยงามสวยงามมีแรง มีสัญญาณการกลับตัวเข้ามาเรียบร้อยนะทุกคนถ้าแท่งนี้เป็นแท่งที่สามนี่นะยืนยันว่า แท่งที่สามจะต้อง มากกว่าแท่งที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามากกว่าแท่งที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นสัญญาณการกลับตัวในรูปแบบสามแท่งเทียนนะรูปแบบสามแท่งเทียนพี่นำ พี่นันทำไว้ก่อนหน้านั้นแหละตรงนี้นะแท่งที่สองนะเป็นสัญญาณการกลับตัว ถ้าแท่งที่สามมันมากกว่าแท่งที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณการกลับตัวที่มีโอกาสจะทำกำไรได้นะเราก็จะรอเข้าแท่งที่สี่ โอเคไหม คลิปก่อนหน้าพี่นันทำไว้เรียบร้อยแล้วถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะจ๊ะ อ่ะมา ถ้าเปิดแท่ง ใหม่แท่งถัดไปนะคะ เราก็จะ ซื้อลงทันที สวยงามนะคะ เกินครึ่งหนึ่งแน่นอน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเส้นสโตก็ยืนยันว่าจะลงด้วยนะ เอาหัวลงมานิดนึง ยก ยก กด โอ้ no อุ้ยได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะเนี่ย อุ้ย ย่อตัวลงมาเร็วเกิน เป็นรูปแบบการกลับตัวสามแท่งเทียนนะคะ พี่นันทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็น่าจะลงมาให้เราเล็กน้อย ไม่มาก แต่ก็ลงนะคะ เพราะว่าต้องลงมาทดสอบคล้ายๆกับ pullback อะย้อนกลับลงมาทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก่อนที่จะกลับขึ้นไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ แต่มีสัญญาณการกลับตัวลงมาเนาะ พี่นันก็คิดว่าเขาน่าจะลงมาแหละ นะ เออ โอเค ลงหน่อย อย่าให้ขายหน้าเลย ขอร้อง please please <laughs> โอเค ไม้นี้ก็น่าจะชนะเนาะ โอเค สวยงาม เป็นจังหวะต่อเนื่องนะทุกคน สาม แท่งเทียนกดลงต่อนะ เนื่องจากว่าแท่งนี้มันทะลุแนว นะคะ ทะลุแนวต้านตรงนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คิดว่าเขาน่าจะลงมาต่อได้อีกนิดนึง ซอยไม้เข้าไป ยกสิ โอเค ได้ ได้ตำแหน่งเดิมอะแบบไม่อยากซอยเลย แต่ก็คาดหวังว่ามันจะได้ดีกว่านั้นนะทุกคน แต่มันก็ได้ตำแหน่งเดิมนะ จังหวะนี้พี่นันเข้าออเดอร์เพราะว่ามันเป็นจังหวะต่อเนื่องของการกลับตัวนะคะ แล้วก็เป็นสัญญาณการกลับตัวที่สมบูรณ์แบบที่พี่นัน ที่พี่นันเทรดมาเนาะ ไม่ถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในขอใช้คำว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันที่พี่นันคิดว่าเขาน่าจะ ลงมาปิดเป็นสัญญาณ ลงมาก่อนนะ ลงมาก่อนเออ มันมีสัญญาณการกลับตัวอย่างเงี้ย มันก็ต้องลงอ่ะ เออ โอเค ลงมาหน่อยสิ ย้ายขายหน้า โอเค ไม้นี้นะคะ จังหวะนี้มันอยู่ที่ นี่ แนวต้านเก่าที่เขาเคยขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นแนวต้านใหม่ที่เขาขึ้นไปทดสอบนะคะ อ่า เขาทดสอบแนวต้านตรงนี้นะคะ คิดว่า น่าจะทดสอบแนวนี้แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปใหม่นะ พี่นันคาดการไว้อย่างนั้นนะคะทุกคน เออ คล้ายๆกับ เหมือน pullback กันเนาะ เออ ทดสอบแนวก่อนอะไรเงี้ย ก็ คลิปนี้นะคะ ใครเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ ก็ กดไลค์ กดติดตามช่องชีวิตติดเทรดของพี่นันไว้ด้วยเนาะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์พี่นันด้วยเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ